นี่ได้ขางแล้วเรียบร้อย จัดที่ ข้างนี้ก็จัดสิ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสวัสดี FC ครับผม ให้พี่น้องเข้าไม้ครับมัน หาราปานิ้นเก่าน่ะ เข้าไม้ไหมอาทิตย์ที่แล้วพี่น้อง ไม้นี่ ทางเขา ที่ไหนล่ะจำไม่ได้ พี่น้องไป เดี๋ยวหาทางเขาพี่น้อง ไปครับมันเอาปืนศูนย์มาพี่น้องกำคอ ฝากอะไรก็ตามด้วยพี่น้องเด้อ ไปแล้วเจอกันอยู่ไหมครับผม โอ้น้ำก็เป็นสีเนาะพี่น้องหมายไหมครับ มีปัญหาครับน้ำนี่ ซองตุรทะลวงแว่นนายเอกคนมันดอย ซองตุรทะลวง มากับเชือกในที่มาพันดมมือเขาพี่น้อง พี่น้องของลูกดอก ลูกดอกคือเก่าพี่น้องลูกดอกนั้นหนึ่งประวิตรบุญอินทรงมือนี้เอา35 เซนมาครับ 4.2 35 เซนอย่างเดียวครับ มาเดี๋ยวมาดุนกับไม้ใหม่ กันบ่มีตัวก็ เฝ้าจัก10-20 นาทีพี่น้องกันเพื่อ พาพี่น้องง่ายไม้ครับกลับไปทางหูนทางหมานคือเก่าทางขอเปิด หมายกันบ่พอจักตัวเลยพี่น้อง มิดฟรีดี ไป ลุยต่อครับ สุดมาพอเลยพี่น้อง3-4 ตัว มีตัวงามไม่ตึง ดูที่นี่ โอ้โหตัวงาม เพราะจังหวะครับ บ่ให้คางเลย นี่ได้ขางแล้วเรียบร้อย เตรียมแรกครับผม เตรียมแรกสวยๆ ไปตัวพี่น้องนี่อีกบ่เขามาอีกซ้ำบ่ ยิ่งลึกอยู่พี่น้อง ตัวไม่ใหญ่ เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว หันหน้าใส่ กระบอกกระบอกกระบอกไปแล้วไปแล้วไปแล้วแห้งดีขนาด โดนหางเลยกินบ่เนาะ โดนหางโดนหาง สวยงามอยู่พี่น้องกระบอกตัวนี้ เนื้อกับเนื้อขาด เบาเบา เบาที่สุดโอ้ย <laughs> ตัวสวยด้วยพี่น้อง สวยงามอยู่ แถว ใส่แป้งทอด ดึงมันจะบ่ขึ้น สวยอยู่นะ โอ้ใช่ได้ สรุปแล้วไม้นี่ก็ ที่ได้แค่3 เต็มที่นี่พี่น้อง เงียบแล้วครับ ไป เงียบไหมครับผม ว่าสวัสดีครับ มาเมื่อไหร่เนี่ย มานานยัง เหรอ มี3 ตัว ไม่รู้ โอ้ยังดีแต่ตัวไงติ โอ้โดนหางสิเท่เท่ อาจจะโดนหาง เดี๋ยว หางเดี๋ยวพวกเตะหน้าก็เป็น ว่ามันจิตนี่น้อยมันเป็นตัวนี้ ยังดีเถอะ โดนหางเลยแห้งไปน้อง โอ้ยตัวใหญ่อยู่ ปลาโมเทศพี่น้อง มันปลาโมเทศตัวนี้ ปลา ครั้งแรกได้ปลาโมเทศใส่นี่พี่น้อง โอ้ มีตัวใหญ่ปะ เดี๋ยวเทียบตัวนี้กันพี่น้อง เห็นออกไป2-3 ตัวก็มึง ใส่อยู่หน่อยไกล หงายท้อง สวยงามตัวนี้ ใช้ได้ นี่ปลาใส่ทอดพี่น้อง แค่นี้หลายครับ คัดสุดๆแล้ว ใส่ทอด แต่ก็พอกินอยู่ครับนี่อ้วนดี มันตับ เดี๋ยวไปใส่รถ ปลายังกระเพื่อมกระเพื่อมอยู่ เดี๋ยวเอาเชือกขายมาพี่น้อง เป็นฝูงเลยพี่น้องแต่ว่าตัวนี้ ยิงงามตัวนี้แหละตัวนี้งามอยู่ ตัวนี้ ทั่วกันเนี่ย สวยอยู่ มันตับ สวยงามพี่น้อง แก้วอยู่ เดี๋ยวยิงอยู่ที่คาม อย่างชัดเจนเลย ใหญ่ไหมครับพี่น้อง ไม่หมานครับ มา มึงว่าที่หมานหมู่นี่ สายก่อนละ มีตัวไหมเนาะ โอ้ปลายังไงบุ่มหนึ่งปลาคอบ่ ปลาอยู่ บนตัวตับ อยู่พี่น้องว่าตัวบ่ใหญ่ เงาดำๆใส่ไรเนาะนี่เนาะ ไม่เป้าบ่ชัดพี่น้อง หน่อยทอง โอ้ยจะปลาหน่อย ปลานี่เขาไปกินหมดหรอบ่ คือสิพาพี่น้องง่ายไม้หรอมันตัวน้อย ว่าถอดอยู่พี่น้อง มีตัวไหม เงียบเถอะ มีตัวบ่ได้อาทิตย์นี้ เดี๋ยวขอบคุณครับพี่น้อง มีตัวว่าน้ำแห้งอีกต่างหาก เอาอยู่ไกลพี่น้อง เอาอยู่ไกลพี่น้อง โดนบ่ไปตรงเป่าอยู่ดิ โดนอยู่ ตัวดีอยู่ ใช้ได้ เสือต้องกินพี่น้อง มาแล้วพี่น้องสองตัวเลย มาสองตัว เดี๋ยวก็ตัวหนึ่ง ตัวนี้เหงือกแดงๆก็ได้เอา โดน โดนดีป่ะนะ โดนหาง โดนหาง โอ้ยคือมินแท้ กินบ่ล่ะ อย่าว่าเด้อ อย่าว่าเด้อ สวยงามอยู่พี่น้อง โดนหาง โดนกลางหางพอดี สวยอยู่พี่น้อง มาแล้วพี่น้อง หันหน้าให้ หันหน้า หันหน้า หัวข้างหน่อย ข้างหน่อย อู้ หันหน้าตรงไปเลยก่อน หนึ่งถือ ก็ข้างน้อย อย่างนิดนึง นิดนึง โอเค ที่ ข้างนี้ก็จัดสิ นี่ ได้ข้างนิดนึง น่าจะโดนลูกแก้ว อุ้ย โดนสันดั้ง ครึ่งโลมีแน่ๆ อุ้ย สวย 7 ขีด 7-8 ขีดพี่น้อง มันจะได้อยู่ เอาละ 7 ขีด โอเคครับ ผลบ่ทันรอดติ สายคือบ่วิ่ง โอ้ รอดอีหลี เพื่อหน่อยเว้ยพี่น้อง โอเค ไป เดี๋ยว คลิปนี้ก็สิฝากพี่น้องส่ำนี้ละ ฝากกดไลค์กดติดตามพี่น้องเด้อ คลิปนี้ยาวเกินไปครับ เจอกันที่พี่หน้าครับผม สวัสดีครับ